ค่ะตอนนี้น้องแพรวานะคะ ก็นั่งอยู่กับท่านอาจารย์วาสนาสมหวังค่ะ ท่านผู้นี้นะคะ เป็นผู้ที่พัฒนาหลักสูตรการเขียนคิ้วสามมิติขึ้นมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำจากท่านนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียด และก็ความรู้ของการเขียนคิ้วสามมิติว่าเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับผม
อาจารย์คะวันนี้คือน้องแพรวาอยากมาขอคำแนะนำให้อาจารย์ช่วย อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนคิ้วสามมิติว่ามันคืออะไรสำหรับหลาย
อ๋อ
ๆ ท่าน
ครับครับ
ที่ยังไม่รู้ข้อมูลด้านนี้ค่ะ
ครับผมได้ครับ ก็ การเขียนคิ้วสามมิติเนี่ยนะครับ ก็คือว่า คำว่าสามคำว่าสามมิติของการทำคิ้วนะครับ ก็คือว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นการออกแบบที่ทำให้คิ้วคิ้วเนี่ยใกล้เคียงแล้วก็เหมือนกับ ขนคิ้วมากที่สุดนะครับ ในขณะนี้นะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะดูใกล้ๆหรือว่าจะดูไกลๆเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ว่ากับการเขียนคิ้วสามมิติครับ
พูดง่ายๆว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะแก้ปัญหาทรงคิ้วของตัวเอง ที่ต้องไปแก้ปัญหาด้วยการสักคิ้วถาวรใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ ระหว่างการเขียนคิ้วสามมิติกับการสักคิ้วถาวรนี้ มันต่างกันยังไงอะคะอาจารย์
เอ่อจะแตกต่างก็ตรงที่ว่าความนุ่มนวลนะครับ ความซอฟต์ความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือว่า อย่างคิ้วแบบเดิมๆคิ้วถาวรเนี่ยนะครับ จะเป็นคือเมื่อเวลาเขียนแล้วเนี่ยมันจะออกเป็นรูปแบบแข็งๆนะครับ เป็นแบบทื่อๆแข็งๆนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคิ้วถาวรสามมิติของเราแล้วเนี่ยมันจะกลมกลืนไปกับเส้นขนคิ้วของเราจริงๆนะครับ ครับในการออกแบบที่จะต้องแบบ เส้นต้องคมชัดนะครับ เส้นคมชัดในเรื่องของ เส้นขนนะครับ ทิศทางของเส้นขนที่เราเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติจริงๆนะครับ เราก็ต้องออกแบบไปตามลักษณะของ เส้นขนคิ้วของเราจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเกี่ยวกับเรื่อง โหงวเฮ้งด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนประกอบในเรื่องของโหงวเฮ้งของใบหน้าของของ ลูกค้าแล้วก็ของคนเราทุกคนนะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ การออกแบบเนี่ยเราจะต้องต้องดูรายละเอียดถึงกับเส้นแต่ละเส้นที่มันมีความหมายของมันเอง ในเส้นขนคิ้วว่าเส้นไหนดีไม่ดีนะครับ สำหรับคิ้วของบางคนเนี่ยเป็น ลักษณะของ ขนคิ้วดีหรือไม่ดีมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น คิ้วกระจายนะครับ คิ้วกระจายไม่มีระเบียบ มันก็จะกระจัดกระจายมันก็จะมีความหมายในลักษณะว่า ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งนะครับ คือชีวิตของเราเนี่ยไม่มีเป็นไม่มีระเบียบเรียบร้อยนะครับ สำหรับบางคนเนี่ยคิ้วขาดคิ้วแห้งคิ้วแตกปลายนะครับก็จะเป็นในลักษณะว่า เราสามารถต่อเติมให้มันสมบูรณ์แบบได้สำหรับคิ้วขาดนะครับ
สมมุติว่าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมีความสนใจที่จะศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับศาสตร์เหล่านี้ค่ะอาจารย์
ครับ
จะเข้าคอร์สอบรมนี้มีช่องทางที่จะมาสมัครยังไงคะอาจารย์
อ๋อครับแล้วก็คือติดต่อได้โดยตรงได้ที่นี่เลยครับก็คือโรงเรียนเสริมสวยงามตานะครับ ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ แปด เก้า นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า สี่ ห้า นะครับก็คือติดต่อได้โดยตรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของเราเองนะครับวาสนาโมเดิร์นครับ ครับก็เราเราจะไปเปิดตัวที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นะครับแล้วก็สยามพารากอนนะครับวันที่ ยี่สิบ สอง กับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมนะครับสามารถที่จะไปเจอกันที่นั่นได้เลยครับ
ค่ะต่อไปน้องแพรวาต้องขออนุญาตแนะนำลูกศิษย์นะคะของอาจารย์วาสนาอีกหนึ่งท่านค่ะแต่ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะไม่เหมือนลูกศิษย์ท่านอื่นแน่นอนค่ะเพราะว่าพิเศษสุดๆเนื่องจากว่าท่านนี้นะคะมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ผมในการแข่งขันที่ประเทศเยอรมัน แต่หลายๆท่านสงสัยไหมคะว่ามีดีกรีเป็นถึงแชมป์ผมโลกแล้ว มาลงเรียนคอร์สการเขียนคิ้วสามมิติทำไม เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันเลยค่ะค่ะไม่ทราบว่า พี่คิดยังไงอะคะในการเหมือนเป็นการลดระดับตัวเองไหมคะที่ เราเป็นถึงแชมป์ผมโลกแต่กลับมาเรียนรายละเอียดย่อยๆในการเขียนคิ้ว
อ๋อ จริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นการลดระดับนะฮะ การที่มาเรียนสักคิ้วสามมิติจากอาจารย์วาสนา นะฮะก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่สามารถทำ รายได้หรือว่าสร้างรายได้อีกแนวทางหนึ่งนะฮะ ที่ผมมาเรียนจะมีอยู่สามจุดใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
จุดแรก ผมจะ มองถึงความแตกต่าง คิ้วสามมิติกับคิ้วธรรมดาซึ่งมันแตกต่างกันจากคิ้วธรรมดาทั่วๆไปเพราะว่าสามมิติมันจะเป็นลายเส้น แล้วก็ประการที่สองคือ มันเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้อีกอาชีพหนึ่งที่เสริมจากการที่เราเป็นช่างทำผมอยู่แล้วนะซึ่งมันแตกต่างต่างจากการทำผมที่ผมซอยผมหรืออะไรพวกนี้มันอาชีพตรงนี้มันจะแตกต่างกันอันที่สามก็คือ อาจารย์ เขาชำนาญในด้านนี้ผมเลยมาศึกษาวิชากับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เขาเก่งในด้านสักคิ้วสามมิติฮะตรงจุดนี้ผมเลยต้องมาศึกษาแล้วก็เรียนวิชาสักคิ้วสามมิติกับอาจารย์ครับผม ครับก่อนอื่นผมก็ อยากจะฝากบอก เพื่อนๆช่างทำผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าหรือว่าช่างทำผมที่เขายึดอาชีพทำผมอยู่แล้วอยากจะมีรายได้เสริมจาก การสักคิ้วสามมิติของอาจารย์วาสนาสมหวังนะฮะผมก็อยากจะให้ทุกคนลองได้เข้ามาตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ลองได้มาเรียนมาศึกษาเพื่อที่จะนำเอา วิชา สักคิ้วสามมิติได้เอาไปพัฒนาฝีมือแล้วก็ไปใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้ขึ้นมาอีก ทางเลือกหนึ่งครับผม
เห็นไหมคะวันนี้รายการ เอส เอ็ม อี Way ของเรานะคะไม่ได้มีมาแค่ข้อมูลหรือความรู้ใหม่ๆมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมเท่านั้นนะคะเรายังมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายมามอบให้กับท่านด้วยซึ่งปกตินะคะคนอื่นทั่วไปลูกค้าทั่วไปจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้เลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางโรงเรียนงามตานะคะได้มอบโปรโมชั่นพิเศษพิเศษดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังติดตามรายการ เอส เอ็ม อี Way ของเราอยู่วันนี้ขณะนี้เท่านั้นค่ะ วันนี้ทางรายการของเราก็ขอลาไปด้วยคำกลอนนะคะซึ้งๆจากอาจารย์แล้วกันนะคะ
ครับผมก็คือนะครับก็มีคำกรอยู่คำหนึ่งนะครับ ว่าที่ เราได้ คิดแล้วก็รู้สึกว่า คำกรนี้เป็นมีประโยชน์ต่อลูกค้าแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ก็คือ คิ้วเราคู่นี้แสนมีค่านะครับ เสริมใบหน้าเสริมดวงตามีราศีนะครับ เชิญพบกับคิ้วสวยโหงวเฮ้งดี เสริมราศีบนใบหน้าสง่างาม แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ